สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
ปาด
วันนี้เฮากะสิ พามาสวนพี่สาวจ้ะ
ได้หลายเติบ
ปาด
นี่
เลยแม่
ปาดปาดปาด
จ้ะแม่เห็นไข่มดแดงก็
เฮ้ยยายหอมอย่าเพิ่งเอาลงยายหอมกำลังลงกำลังลง
แย่ไข่มดแดงก่อน
พอได้พาแม่ใหญ่ไปก็นั่นห้องนั่นเลยว่าจังซี่
ปาด เอาไงไง
จะมารักของเขาแล้ว
จะใครง่ายโอ้ยตก
ปาดมีแต่ไข่ใหญ่ๆ
โอ้ม่วงใหญ่ตัวนี้ ใหญ่ธรรมดาแม่นอยู่บ่
โอ้ยตัดถอยแล้วนะ
ไม่สั่นเจ้าสั่นพูดเนาะอู้เหียเนาะ พุ่นน่ะ
นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นร่องร่องใส่ไก่ได้จ้ะร่องใส่ไก่ที่ขุดไว้ได้จ้ะ นี่จ้ะมองนี้พี่สาวเพิ่นเคยเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานได้จ้ะเป็นโคกหนองนา อยู่นี่เพิ่นก็สิเลี้ยงปลานำจ้ะข้างๆนี้เพิ่นก็สิปลูกกล้วย อันนี้ก็เฮ็ดมาแล้วประมาณสามปีได้จ้ะสามปีถึงจะเห็นผลงานประมาณนี้ได้จ้ะเด้อ นี่จ้ะก็จะขุดเป็นร่องแบบนี้ ส่วนมากอยู่นี่ก็สิปลูกไอ้ต้น กล้วยน้ำว้าจ้ะ นี่จ้ะ บรรยากาศรอบข้างๆ อยู่นี่ก็มีเนื้อที่ประมาณ ห้าไร่เฉพาะแต่ว่าเป็นเป็นหน้าได้จ้ะเด้อ นี่จ้ะ เขาก็จะขุดอ้อมไปอย่างสี่ตรงกลางก็จะปล่อยเป็นหน้าไว้ ก็จะดำเพิ่นสิดำเอาเด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้หว่านเอา นี่จ้ะ ก็จะปลูกหลากหลาย อันนี้ก็เป็นกล้วยแล้วก็ทุเรียน ก็จะปลูกผสมผสานฝั่งทางโน้นก็จะเป็นฝรั่งหมักซีดาเฮาด้วยจ้ะก็จะปลูกหลากหลาย ทางเทิงนี่ก็จะเป็นเนื้อที่ประมาณสิบไร่ได้จ้ะเด้อสิบไร่ ก็จะ ปลูกกล้วยน้ำว้าคือกัน นี่จ้ะ กล้วยน้ำว้าก็เป็นแบบเกษตรอินทรีย์ใส่ปุ๋ยหมักธรรมชาติ นี่จ้ะ บรรยากาศดีดี อันนี้ก็จะเป็นต้นปาล์มนี่จ้ะเป็นต้นปาล์ม นี่ก็ชมพู่โอ้ยดกแห้ง ชมพู่ นี่จ้ะ บรรยากาศน่านอนนี่แหละเนาะ ฝั่งข้างล่างนี่ก็จะเป็นเป็นหน้า ฝั่งข้างบนนี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนปลูกผสมผสานด้วยจ้ะนี่ก็จะแบ่งกึ่งกลางนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศปลูกข่าตะไคร้มะพร้าวน้ำหอม เอาเป็นว่าปลูกที่อย่างที่กิน